Soundstripe.
สวัสดีครับผมสิงโตจาก NAcDrone นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามเรื่อง ทำอย่างไรเมื่อแอปเด้ง วิธีที่1นะครับวิธี 1 ตรวจสอบเวอร์ชันของแอปว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยัง วิธีที่2นะครับตรวจสอบเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือไม่ หากคุณทำทั้งข้อ 1 และข้อ 2 เรียบร้อยแล้ว ยังเกิดปัญหานี้อยู่ ให้ทำตามวิธีการดังต่อไปนี้ครับ
Soundstripe.
หากแอปมีปัญหาจะมีไฟล์ขึ้นที่หน้านี้ ให้ท่านทำการแชร์ไฟล์ไปที่อีเมล nacdrone00112@gmail.com หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคได้ที่เบอร์ 098-883-0774 แล้วเจอกัน